ถูกที่สุดนะครับตามคำขอกระบะสี่ประตูแบรนด์หลักไม่ได้ราคานี้แน่นอนแต่ในเลทผ่อนไม่เกิน เจ็ดพัน วันนี้มาในแบรนด์ของ NISSAN NAVARA ใครสนใจรีบตามมาดูกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ มาครับสำหรับคนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำนะฮะหรือพนักงานเงินเดือนที่ไม่ได้มีรายได้เยอะมากอยากได้สี่ประตูไว้ใช้งานสักคันหนึ่งยังไม่รู้ว่าจะเลือกรุ่นไหนหรือราคาแบบใดที่มันตอบโจทย์หรือตรงใจวันนี้ได้ตัวนี้มาครับรถปี สิบเจ็ด เลขไมล์หลักหมื่นเกียร์ธรรมดา สองจุดห้า ตัว อี แวล อี แวล นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็น เอ็ม พี สามร้อย ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี Daytime Running Light เป็นหลอดแบบ แอล อี ดี ส่วนตัดหมอกคู่ล่างก็จะเป็นหลอดสีเหลืองแบบธรรมดากรอบกระจังหน้าโครเมียมโลโก้นิสสันโครเมียมแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องตัวสภาพมันเป็นรถเหมือนออกมือหนึ่งแต่ได้ในราคามือสองที่ผ่อนสบายเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น สองจุดห้า ตัวนี้ก็เป็นดีเซลนะฮะ วี จี เอส Turbo เน้นในเรื่องตัวความประหยัดเป็นหลักก็จะได้มาเป็นแบบเกียร์ธรรมดาแบบหก สปีดนะครับมัลติมีเดียเยอะโครงสร้างแข็งแรงโครงสร้างตัวรถใหญ่ถึกอึดและทน maintenance ถูกดูแลรักษาง่ายสำหรับคนไม่รู้เรื่องรถหรืออาจจะยังไม่เคยมีรถกระบะไว้ใช้ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากหรือในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้แบบจุกจิกอันนี้ก็จะมีฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงด้านหน้าแล้วก็แผงหลังเครื่องยนต์นะครับฝาโครงฝาเครื่องอะไรพวกนี้มีครบทั้งหมดก่อนส่งมอบก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องระบบเบรกระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อเราดำเนินการจัดการให้หมดตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเพราะว่าออกรถกับเรายังไงก็ยางใหม่สี่เส้นนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวบอดี้ด้านหน้านะครับส่วนในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดเนี่ยการรับประกันตรงนี้เรายังมีให้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์รับประกันโครงสร้างพวกนี้คือเหมือนเดิมหมดทุกประการนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยเส้นสายดีไซน์ด้านข้างตัวรถเดิมหมดสีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันคราวนี้ถ้าเกิดอย่างตัวล้อเนี่ยจะได้มาเป็นแม็กอลลอยสี two-tone ครับแล้วก็ยางเราเบิกใหม่เป็นตัวยางปี สองพันยี่สิบห้า เบิกให้ใหม่สี่เส้นเลยนะฮะอันนี้จะได้มาเป็นขอบ สิบแปด แม็กอลลอยเดิมศูนย์มาเลยส่วนในตำแหน่งไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง และก็ตัดด้วยโครเมียมทั้งใบนะครับเสา A คู่หน้าเนี่ยสีก็จะเป็น pattern เดียวกันหมดเลยนะฮะมันจะมีการเคลือบแลกเกอร์การสนงสนิมอะไรพวกนี้มาให้แล้วเรียบร้อยเพราะนั้นอย่างในกรณีที่รถไม่เคยมีการเปลี่ยนประตูไม่เคยมีการทำสีมาก่อนสีมันจะเป็น pattern เดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งด้านในตรงนี้กันนิดนึงครับในฝั่งขอบด้านข้างประตูเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยเราแกะดูได้เลยนะฮะถ้าเกิดอย่างสีด้านในเป็นแบบไหนสีด้านนอกก็ต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าอย่างพวกนี้มันก็จะมีการทำให้มันเป็นแบบเคลือบสีเงามาด้วยนะครับเม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่มีเม็ดใดบิดเบี้ยวผิดรูปไปจากตัวเม็ดอื่นขอบด้านข้างประตูทุกอย่างก็จะเป็นของเดิมทั้งหมดคือรถตัวปีสิบเจ็ดเนี่ยหรือเราอาจจะเรียกว่านาวาร่าตัวเก่าอันนี้เรื่องจริงเราอาจจะปฏิเสธไม่ได้แต่ถ้าเกิดยังเป็นในเรื่องของสภาพความใหม่ทั้งด้านนอกด้านในที่เราดูอยู่ตอนนี้โอ้โหบอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างอะไรจากออกรถป้ายแดงเลยในตำแหน่งเก๊ตอนหลังนะฮะก็จะมีแอร์มาให้สองช่อง แล้วก็พวกมือจับมือโหนอะไรพวกนี้ครบหมดเบาะจะเป็นเบาะหนังสี two-tone หมดเลยนะครับไม่ได้ไปให้มาเป็นแบบตัวเบาะผ้าแล้วก็จะมีการใส่ rack หลังคามาด้วย ไว้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมตรงนี้นะครับแต่เนี่ยมันน่าจะเป็นตัว rack แต่งไม่ได้ติดออกมาจากโรงงานหรอกอันนี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะเอามาติดเพิ่มนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวตามมาดูด้านหลังกันบ้างในตำแหน่งของฝาท้ายตัวนี้ไม่มีอะไรมากโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติกันชนท้ายของเดิมติดมาให้กับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์แบบ ducktail มือเปิดโครเมียมกล้องมองหลังตัวล็อกฝาท้ายพวกโลโก้โลโก้รุ่นยงรุ่นย่อยอะไรพวกนี้ครบหมดนะครับมันจะมีหลายเกรดแล้วก็จะแบ่งออกมาเป็นทั้งขับสองแล้วก็ตัวขับสี่แต่ถ้าเกิดอย่างคันนี้ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสองล้อใหม่มากเห็นไหมฮะช่วงลงช่วงล่างสวยสภาพคัสซีโครงสร้างทุกอย่างสวยเดิมหมดมีการดูแลรักษาทุกระยะแต่เดี๋ยวตรงนี้เพื่อความมั่นใจก่อนที่จะมีการรับรถหรือมีการจัดไฟแนนซ์เราสามารถที่จะทดลองขับได้ด้วยหรืออาจจะดูรถตัวจริงถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถวิดีโอคอลดูตัวรถนาวาร่าคันนี้ก็ได้นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปแอมพาเข้ามาดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับมาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านแล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นาวาร่าเนี่ยจุดเด่นมันเลยนะฮะ power outlet เยอะนะครับหรือว่าพวกช่องเสียบไฟเนี่ยเยอะมากก็มันจะด้วยในเรื่องของความอเนกประสงค์นะฮะสำหรับในการนั่งแล้วก็ในการเดินทางคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวจอเนี่ยอันนี้คือมันเป็นก่อน generation ตัวปีสิบแปด ซึ่งถ้าเกิดเรา ดูกันตามคอนโซลเนี่ยจะจำกันได้เพราะว่าถ้าเกิดอย่างพวก เอ็ม พี สามร้อย หรือ อี ซู ตัวเก่าเนี่ยจอเนี่ยมันจะเป็นของยี่ห้อ Kenwood ตัวนี้เนี่ยบลูทูธอ่ะได้แล้วก็ Navi มีถ้าเกิดอย่างเราดูกันตาม step ของตัวเมนูเนี่ยมันจะมี navi นะครับแต่กล้องมองหลังอะไรเงี้ยมีอยู่แล้วนี่นะอันเข้าให้ดู ใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้คือกล้องมองหลังคือถ้าเกิดยังเป็นตัว gen ใหม่เนี่ยจอมันจะเป็นของ Nissan Connect ถ้าเกิดเราจำกันได้นะลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าอันก่อนแล้วก็สำหรับตัวระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับมีปรับร้อนปรับเย็นปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากแล้วก็ช่องด้านล่างก็จะเป็นพวกที่เก็บของที่วางของแล้วก็จะเป็น ยู เอส บี นะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ และก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับส่วนตัวเกียร์เนี่ยของ Navara เนี่ยคือมันยังไม่ได้มีตัว shift ล็อกเกียร์มาให้ในกรณีเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยต้องกดลงแล้วก็ดันมาทางขวามือแล้วก็เข้ามาแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดานะแต่ถ้าเกิดออโต้คือมันจะง่ายเลยแล้วก็สำหรับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบสามก้าน multifunction นะครับซ้ายมือก็จะเป็นมัลติมีเดียกับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี ส่วนฝั่งด้านขวามือเนี่ยนี่จะเป็นตัว Cruise Control นะครับแล้วก็จะมี Engine Start มาให้แล้วเรียบร้อยกระจกกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดนะครับส่วนตัวเบาะก็อย่างที่เราดูไปมันจะเป็นตัวเบาะหนังนะฮะสี two-tone เป็นหนังดำกับแดงในเรื่องตัวการทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะได้ง่ายไม่ได้ยุ่งยากบางคนอาจจะมีการรับประทานของกินเล่นหรือว่าอาจจะทำกิจกรรมอย่างอื่นอะไรแบบนี้มันอาจจะปงอาจจะเปื้อนอะไรเงี้ยมันก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับส่วนรถปีสิบเจ็ดคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พันสามสิบสี่ กิโลเมตรโอ้โหใหม่มากนะฮะถือว่าเป็นรถที่ต่ำกว่าปีสิบแปดและเลขไมล์ไม่เกินแสนห้าเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบน้อยมากนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นด้านในทั้งหมดของตัวนาวาร่าแต่ขอเน้นย้ำเลยนะฮะถูกที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้ตัวนี้เดี๋ยวต่อไปเราไปสุกกันหน้ารถและก็บอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับจบกันไปแล้วรอบคันนะครับสำหรับ เอ็ม พี สามร้อย สีส้มคันนี้ก็น่าจะเป็นที่ต้องการของลูกค้าหลายๆท่านนะครับถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยบอกราคาก่อนเลยก็แล้วกันตัวนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดส่งแบบจัดไฟแนนซ์หกปีเจ็บสองงวดก็อยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆถูกมากนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดในราคาเนี้ยเป็นแบรนด์หลักเนี่ยมันจะได้แค่แคปตัวสูงหรืออาจจะเป็นแคปตัวเตี้ยด้วยซ้ำแต่เรามาเปลี่ยนในราคานี้ให้เป็นแบบสี่ประตูได้ Navara เอ็ม พี สามร้อย สีสวยๆแบบนี้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านและก็มีบริการจัดส่งตัวรถให้ฟรีทั่วประเทศถ้าเกิดสนใจ Nissan Navara คันนี้เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อพวกเรามาหลังไมค์ได้เลยและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ